มาจ้า แม่ต้อยบ้านนอกสิพาเก็บเห็ด ยายต้อยบ้านนอก ที่แรกว่าสิบ่เอา ว่าสิบ่อันถ่ายเด้ เก็บได้บักหลายแล้ว แต่ที่นี่เห็นมันหลายเนาะ เลยถ่ายคลิป อุ้ย ดอกงามๆ ดอกงามๆ จ้ะ ว่าท่านในเฒ่า โอ้ย เพีย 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย หลาย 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 ดอกงามๆ เบิ่ง เบิ่ง ขาวอักหลากอยู่ทางพุ้น แม่นเบิดเด้พี่น้อง แม่นเบิด มาเก็บเห็ดเด้อจ้า อุ้ย มาผู้เดียวดูทางเอา เบิ่งนี่ หมู่บ่ได้มานำ พุ้น โอ้ย หลาย เก็บกองไว้ก่อน อันบ่มีผู้ถ่ายให้ หมู่บ้านผู้ใหญ่มาถ่ายให้อยู่ มื้อนี้เพิ่นบ่มา ย้านบ่มีซั่น มันบ่แม่นจังซั่นไป พี่น้องเอ้ย มันก็เกิดขึ้นอีกคือเก่า พุ้น เอ้ย พุ้นดอก เต็มป่าอยู่ เก็บกองไว้เนาะ เราต้องได้ตัดขามันออกเด้ ตัดขามันออก พุ้นนะ หลายบักคัก วันสิบ่มี แต่มีคือเก่า เอาดอกนี่ โอ้ย ขนาดกล้องสั่นก็ขออภัยเด้อ ไม้ก็บ่เอามา ไม้เซลฟี่ก็บ่เอามา อุ่นใหญ่ไปเต็มเบิด น้องเอ้ย เก็บกองไว้ กองไว้ คุณว่าท่านได้เฒ่าเด้ เพราะว่าหมู่บ้านเขาก็เก็บเอาแล้ว อู้ หลายหลายหลาย กองไว้นี่แหละ คุณ อยู่กับตากะ ดอกน้อยๆ ก็มีพี่น้อง ดอกน้อยๆ หาก็เกิด นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย พุ่น พุ่น เก็บใส่ตาก็ได้หลายแล้ว อย่า เอานี่ดอกหนึง พวกงาม บ่ทันได้เฒ่าที่หากะเกิด เย้ดอกหนึง ธรรมชาติพู้นน่ะ เก็บกองไว้ เขาออกหลากอยู่จ้ะ พออีกแล้ว เอาพวงงามๆเลย โอ้ ถือมือเดียว พุ่นพี่น้อง เออ ว่าในปาดละ เก็บเอากัน มึงดูมันทุ่นใบตองขึ้นมา ไปทางพุ่น เก็บไปกองไว้พุ่นเนาะ เก็บไปกองไว้ทางนั้น หลาย พุ่น เต็มอยู่ เนี่ย วัดเก็บอยู่นี่แหละ บ่เห็นมัน อีดอกนี่แม่พี่น้อง ดอกใหญ่บักเต็มดู บ่เบิดฮอดมือ บ่เบิดฮอดมือ เก็บมากองไว้นี่ เอา ค่อยมาปาดเอา หลายเนาะ เปีย โอ้ย เก็บเห็ดมันมัน เต็มตาแล้วเด้ ขึ้น นี่ดอกหนึ่งจ้ะ อยู่ใต้ เก็บมากองกันไว้ มันคือเก่าพี่น้อง มันคือเก่า อุ้ย ว่ะ หมู่บ้านว่ามันสิเบิดแล้วก็ยังมีอีกอยู่ เก็บเห็ดอีกคือเก่ามื้อนี้ มึงเด้อ อยู่ทางในใน เออ มันคือเก่า เก็บมากองกันไว้ทางนี้ เอา นี่ดอกนึง ว่ามันเหยียบหรือเปล่าบัดนี้ พี่น้อง เต็มตาหมกกอกเห็นปะ เต็มตา เก็บมากองกันไว้ มันคือเก่า เห็ดขาว ปาดขามันออก มันเป็นเสื้อเนาะ มันคือเก่า ใส่ตา ฉันได้ปาดขา ใส่ตาเก็บใส่ตา ปาดขามันออก ให้มันเป็นเสื้อ บ่เอาไปเมิดเด้ โอ้ย เต็มตาแล้ว หมู่บ้านได้สองตา โอได้ตาหนึ่งกับเข่งหนึ่ง ออกโพดออกโพ ใส่โม่งคือเก่าเด้พี่น้องเก็บ เห็ดกับมันคือเก่าล่ะ ใส่โม่งยุงกันยุง อย่าดอกหนึ่ง <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆเด้ เห็ดขาว เห็ดอัน อิหยังก็ชื่อเพิ่น กะหมานจ้ะ หมานหมานอยู่ หมานคือหมู่บ้านนี่แหละ หมู่บ้านได้ตาหนึ่งกับเข่งหนึ่ง มื้อนี้ก็มาเก็บอีก มื้อนี้มาผู้เดียว บ่ได้มากับพ่อใหญ่ ซุมื้อมากับพ่อใหญ่ เบิ่ง ต่อยสิเอาสู่เบิ่ง พูดอะ โอ้ย ได้หลายคัก <laughs> เต็มตา คันเบิ่งบ่ดีปานใดก็ขออภัยเด้อ เพราะว่าถือกล้องเทิงถือเทิงอันนี้ ไม้เซลฟี่ก็บ่ได้เอามา คิดว่ามันสิบ่มี มันก็เกิดอีกคือกันแม่พี่น้อง เต็มตา ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเยี่ยมมาชม แม่ยายต้อยบ้านนอก เฮ็ดซุแนวล่ะจ้ะ เฮ็ดตลกแหน่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ชีวิตประจำมื้อแต่ละมื้อแต่ละเดย์ หาเก็บเห็ด เก็บหาหน่อไม้หน่อมี ชีวิตบ้านนอกของตื้อเฮาเนาะ ก็จั่งซี้ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเยี่ยมมาชมเด้อ